สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม โอเคนะทุกคนตอนนี้นะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาทำการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นนะครับขนกันไปหมดเลยทั้งเอาเป็นว่าเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็รอประกาศ สิบสี่ คนสุดท้ายก่อนที่จะทำการแข่งขันวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ มีเวลาฝึกซ้อมอีกประมาณ สิบสอง วันนะ ก็ไปฝึกซ้อมที่สนามจริงเลยครับ ที่จังหวัดนครราชสีมา สนามชาติชายฮอกับรายการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งรายการนี้นะครับต้องบอกว่าทีมไทยมีโอกาสลุ้นแชมป์คว้าแชมป์อย่างแน่นอนครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึงตัวนักกีฬาดีกว่า หลายๆคนนะครับ ชื่นชอบ ชื่นชม กับผลงานของมือเซตคนใหม่ของไทย อย่างยูฟ่า ดลพรสินโพ มือเซตทีมชาติไทยที่เพิ่งโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เซตดีเหลือเกินนะครับ รูปร่างดี มีความคล่องแคล่วว่องไวนะ ซึ่งพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยยืนหนึ่งอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องมีพรพรรณอย่างแน่นอน แล้วมือเซตล่ะ อีกคนหนึ่งจะเป็นใครก็จะมี choice ให้เลือกเยอะมากนะครับ choice แรกก็จะเป็นเอสิริมามานกิจนะครับ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นดลพรสินโพอย่างแน่นอน ต้องรอดูนะครับว่าทางทีมงานสตาฟโค้ชจะเลือกใคร ดีไม่ดีอาจจะมีตัวเซตถึงสองคนเลยก็ว่าได้นะ อีกคนหนึ่งที่ทุกคนลุ้นเหลือเกินก็คือไก่วิมลรัตน์ ว้าว ความสูงนะน้องนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ อัพอยู่แล้ว แล้วก็มีความคล่องแคล่วว่องไวด้วย หลักๆของไก่ก็คือตีบอลไหลหลัง คือตีดีแล้วก็ตีเร็วข้อมือเร็วมาก เนี่ยที่จะเอามาเสริมทีมชาติไทยอีกคนหนึ่ง ว้าว ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่า คนต่อไปนะครับก็คือเป็นแบม น้องแบมแบมลิเบโรก็ลุ้นเช่นเดียวกันว่าจะติดหรือเปล่า ก็รอติดตามกันครับทุกคน ในขณะที่ใบเตยณัฐิมากุบแก้วนะครับ เจ้าตัวก็ออกปากเลยว่า อืม ยังเปิดบอลแรกไม่ค่อยโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าทางทีมงานสตาฟโค้ชจะให้โอกาสใบเตยอีกหรือเปล่า ต้องรอติดตามกันครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ย นอกจากลุ้นผลการแข่งขันแล้วนะ ยังต้องลุ้นนักกีฬาด้วยว่า สิบสี่ คนสุดท้ายจะเป็นใคร แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า สิบสี่ คนสุดท้ายมีใครบ้าง คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเคนะ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับนำมาเล่านำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังกัน มีอีกเล่าอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ